Ladies and gentlemen มาได้ทันเวลางาน Pre-Wedding ของผมกับ Firefly พอดีเลย เนื่องจากว่าผมได้รับเชิญจากทาง Hoyoverse ให้จัดงาน Pre-Wedding ก่อนได้ ก่อนอื่นอยากจะขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาแสดงความยินดีกับเราสองคน ซึ่งแน่นอนว่าเราสองคนก็มีของชำร่วยงานแต่งของเราเตรียมไว้ให้ทุกคนด้วย
อันนี้ทิชชู่
เสียใจด้วยนะทุกคน Firefly ได้เลือกผมแล้ว แต่โอโอไม่ต้องเศร้าไปนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับแฟนผมมากขึ้นเอง ก่อนอื่นต้องขอ disclaimer ไว้เหมือนเดิมครับว่า ข้อมูลอาจมีการเปลี่ยนแปลงหลังจาก Firefly เข้าเซิร์ฟจริงแบ่งให้ทุกคนยืมแฟนผมไปเล่น นี่คือไกด์ Firefly หรือแซม นักจุดเพลิงเผาทะเลอันดับหนึ่งใน Honkai Star Rail ครับ Firefly รักแรกพบครั้งที่ สิบสามธาตุไฟพาทำลายล้าง จะมีจุดเด่นที่เข้า turn ได้บ่อยจากความเร็วที่เพิ่มขึ้นขณะ ulti แต่แพ้ธาตุไฟให้ศัตรูเองได้
แล้วน่ารักมาก ๆ ด้วย
ไม่ว่าแฟนผมจะทำสีหน้าแบบไหนก็น่ารัก อันนี้หน้าปกติ อันนี้โกรธ อ่อนโยน เขินอาย ตกใจ สับสน ขอบคุณผมด้วยอุตส่าห์แบ่งปัน Firefly จะเน้นเอฟเฟกต์ทำลายล้างเป็นหลัก ผมเลยขออนุญาตเรียกคำว่าเอฟเฟกต์ทำลายล้างเป็น break effect แทนนะครับในคลิปนี้ เพราะต้องพูดหลายรอบมาก นอกจากนี้ Firefly จะมีพลังงานสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ หน่วย ซึ่งทำลายสถิติใหม่แซงหน้าโรบินและอาเจนติไปแบบขาดลอย ทำให้ key หลักของ Firefly จะเน้นไปที่การเก็บพลังงานให้ได้เร็วที่สุด เพื่อทำการ ulti แล้วจุดเพลิงเผาทะเล แม้ว่าแฟนผมจะมีความจุ Oat Cake Roll ในท้องเยอะกว่าทุกคน แต่เราสามารถเก็บพลังงานได้อย่างรวดเร็วด้วย skill ซึ่งเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกที ส่วนใครที่เตรียมพร้อมฟาร์มวัตถุดิบเพื่อแฟนผมแล้ว Firefly จะใช้วัตถุดิบเหล่านี้ในการอัปเกรดตัวละคร โดยเศษม่วงๆนี้เราสามารถฟาร์มได้จากต้นไม้เคลิกซ์ในเพนาโคนี ตาม่วงใน Stagnant Shadow ในคฤหาสน์ของซันเดย์ และใช้เขี้ยวอันนี้จากเคลิกซ์คริมสันกับวัตถุดิบจากการต่อสู้กับบอสเซปติมัสในการอัพ trace มาดูที่ ulti ของแซมกันก่อน ulti ของแซมจะคล้ายกับโรบินที่ว่าเมื่อใช้งานจะเร่ง action ให้ตัวเอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วมีไอคอนใหม่รูปไฟลุกโผล่ขึ้นมาเพื่อบอกว่า ulti ของแซมหมดตอนไหน แล้วเมื่อขึ้น wave ใหม่ระยะเวลา ulti จะถูกยืดออกไปด้วยเหมือนโรบิน ในระหว่าง ulti จะเปลี่ยนทุกการโจมตีของตัวเองเป็นแบบเสริมพลัง แล้วเห็นหน้าแฟนผมแบบ live Firefly reaction ตัวแซมจะได้ความเร็วเพิ่มขึ้น หกสิบ หน่วยทำให้ตัวเองเข้า turn บ่อยมากระหว่าง ulti อยู่ ซึ่งเป็นช่วงที่เราต้องรีบสร้าง damage ให้ได้มากที่สุด แล้วเมื่อโจมตีจะทำให้จุดอ่อนด้านบนของศัตรูหมดเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แถมเพิ่ม break damage อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ขณะอยู่ในโหมด ulti เราไม่สามารถใช้ ulti ซ้ำได้ ซึ่งจะเห็นได้จากเครื่องหมายรูปกุญแจ เพราะใจของแซมล็อกไว้ให้ผมคนเดียว แต่อย่างไรก็ตามยังเก็บพลังงานจาก Outsource ได้อยู่ กลับมาที่การโจมตีปกติ การโจมตีปกติจะเป็นท่าที่เราจะหลีกเลี่ยงที่สุดถ้าเป็นไปได้ ไม่ว่าจะถูกเสริมพลังอยู่ก็ตาม โดยแซมจะ Falcon Punch ใส่เป้าหมายและสร้าง damage ไฟ ส่วนการโจมตีปกติแบบเสริมพลังจะหิวเลือด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วสร้าง damage ไฟที่แรงกว่าเดิม skill จะ Rider Kick สร้าง damage ไฟใส่เป้าหมาย โดย Rider Kick แต่ละครั้งจะใช้เลือดของตัวเอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าเยอะมาก แต่ก็ช่วยฟื้นฟูพลังงานให้ตัวเอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย หากใช้ skill จนเลือดถูกหักเหลือหนึ่งจะเร่ง action ให้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน turn ถัดไปทำให้ช่วงนี้แซมจะค่อนข้างอ่อนแอ แล้วเราทุกคนต้องปกป้องแฟนผมให้ Rider Kick ได้ สอง รอบ เพื่อแซมจะได้ ulti ได้ ส่วน skill แบบเสริมพลังจะเปลี่ยนเป็นการโจมตีกระจาย ซึ่งก็คือโจมตีศัตรูที่อยู่ข้างๆด้วย การโจมตีของแซมจะฮิวตัวเอง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของพลังชีวิตสูงสุด และสร้าง damage ใส่เป้าหมายสเกลตาม break effect บวกกับพลังโจมตีของแซม แถมแปะจุดอ่อนไฟให้ สอง turn ด้วย
ตัวข้างๆจะไม่แปะให้นะ
แต่ได้รับ damage เหมือนกันแต่เบากว่าตัวที่เป็นเป้าหมาย พรสวรรค์จะทำให้แซมยิ่งมีเลือดต่ำเท่าไหร่ยิ่งอึดขึ้น โดยลด damage ได้มากสุด สี่สิบเปอร์เซ็นต์แต่ในขณะที่ ulti อยู่จะลด damage ที่ได้รับคงที่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ไปเลย ไม่ว่าจะมีเลือดมากน้อยแค่ไหน แถมเพิ่มการต้านทานสถานะให้ตัวเองอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เมื่อเริ่มการต่อสู้ หากแซมมีพลังงานไม่ถึงครึ่งก็จะฟื้นให้ถึงครึ่งหนึ่งทำให้เรา Rider Kick รอบเดียวก็ ulti ได้เลย แล้วเมื่อพลังงานเต็มจะล้าง debuff ทั้งหมดให้ตัวเองด้วย เทคนิคจะสู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้นแปลงร่างเป็นแซม ห้า วินาที และพร้อมจุดเพลิงเผาทะเลเป็นวงกว้าง แล้ว Rider Kick ทุกอย่างที่อยู่ในวง เมื่อเข้าการต่อสู้ในแต่ละ wave จะแปะจุดอ่อนไฟให้ศัตรูทุกตัว สอง turn แล้วสร้าง damage ไฟ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย
คือเปิดไฟมามอนกีกี้ก็จะสิ้นใจตายหมดละ
แล้วย้ำว่าจุดเพลิงเผาทะเลทุก wave ทำให้เทคนิคนี้แซมกลายเป็นนักล่าหมูก้นมน tier เอส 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 โดยเรามีคำให้การจากนักล่าสเตลลอนทั้ง สาม ท่านดังนี้ครับ
俺は煉獄に生きているが、サムは煉獄を作り出すことに長けている。
サムの任務は基本ピューパパンで終わる。
サムは私みたいに獲物を選り好みしたりしない。サムと出会うより私に遭遇した方がいいかもしれないわね。
แล้วนี่ก็คือ reaction ผมครั้งแรกที่ได้เห็นกับตา ถ้าตามที่ผมคาดไว้ก็น่าจะจุดเพลิงเผาทะเลของจริงว่ะ ไหนมาลองดูดิ โอ้โห ระยะอย่างกว้าง โอ้โหหายหมดเลย โอ้โห โอ้โห หมูไม่ต้องหนี มันไม่มีที่ให้มันหนีแล้ว โอ้จบแล้วโคตรเร็วเลย นี่คือสีหน้าคนที่เพิ่งจุดเพลิงเผาทะเลฆ่าล้างเผ่าพันธุ์หมู
น่ารักใช่ไหม
ส่วนใน Simulated Universe จะแนะนำให้เล่น part ล่าสังหาร เพื่อที่แซมจะได้เข้า turn บ่อยขณะใช้ ulti อยู่ ส่วนการอัพความสามารถจะมองว่าควรอัพ ulti ก่อน เพราะจะช่วยเพิ่มความเร็วให้แซมเป็นอย่างมาก แล้วความสามารถโหดๆของแซมแทบทุกอย่างจะมาจาก ulti รองลงมาเป็น skill ที่จะทำให้แซมโจมตีแรงขึ้น จากนั้นเป็นพรสวรรค์ที่จะทำให้แซมอึดขึ้น แล้วปิดด้วยการโจมตีปกติที่เราไม่อยากใช้มันถ้าเป็นไปได้มาดูที่ Trace Trace แรกของแฟนผมในขณะ ulti อยู่ จะลดหลอดจุดอ่อนศัตรูที่ไม่ได้แพ้ธาตุไฟได้ ห้าสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากค่าลดความทนทานดั้งเดิม ซึ่งค่าลดความทนทานนี้เราสามารถดูได้จากข้อมูลความสามารถ โดยคาดว่าจะอัปเดตให้เห็นใน patch สองจุดสาม อีก trait จะทำให้แซมสามารถสร้าง damage แบบ super break ได้ ซึ่งเราต้องมี break effect อย่างน้อย สองร้อยเปอร์เซ็นต์หากเรามี break effect มากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อย หรือ สามร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์จะเปลี่ยนค่าความทนทานของการโจมตีเป็น damage super break สามสิบห้า หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตามลำดับ และ trait สุดท้ายหากแซมมีพลังโจมตีเกิน หนึ่งพันแปดร้อย หน่วย จะเปลี่ยนส่วนต่างที่เกินออกมาทุก สิบ หน่วยไปเพิ่ม break effect ให้แซมแทน มาที่ไอดอล อี หนึ่ง จะทำให้เวลาใช้ skill ขณะ ulti อยู่จะไม่สนพลังป้องกันของศัตรู สิบห้าเปอร์เซ็นต์แถมไม่ใช้แต้ม skill ด้วย อี สอง จะทำให้แซมได้พรสวรรค์เซเล่เพิ่ม ในขณะ ulti หากแซมทำจุดอ่อนศัตรูแตก ไม่ว่าจะจากการโจมตีปกติหรือ skill จะทำให้แซมได้ turn เพิ่ม โดยเอฟเฟกต์นี้จะเกิดขึ้น turn เว้น turn อี สาม จะเพิ่มเลเวล ulti สอง และการโจมตีปกติ หนึ่ง อี สี่ จะทำให้แซมต้านทานสถานะอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ขณะ ulti อยู่ รวมของเดิมด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์เป็นทั้งหมด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อี ห้า จะเพิ่มเลเวล skill และพรสวรรค์ สอง และ อี หก ขณะ ulti อยู่จะทำให้แซมตีทะลวงต้านทานธาตุไฟแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ว่าจะโจมตีปกติแบบเสริมพลังหรือ skill แบบเสริมพลัง แล้วเรียกเธอว่า Firefly Joestar ได้แม้จะเหลือครึ่งตัวแล้ว <laughs> มาดูที่ Light Cone แฟนผม Light Cone ประจำตัวจะช่วยเพิ่ม break effect หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเมื่อผู้สวมใส่สร้าง break damage ใส่เป้าหมายจะแปะสถานะแพ้ยับเยินให้ สอง turn โดยศัตรูที่ได้รับสถานะนี้จะได้รับ break damage จากผู้สวมใส่มากขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วโดนลดความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย หากคุณกำลังลังเลระหว่างเปิดหา อี หนึ่ง หรือ Light Cone ประจำตัวดี บอกได้เลยครับว่าต้องเปิดหาลวนเหมก่อน
เพราะเข้าตู้พร้อมกันด้วย
เพราะลวนเหมยจะช่วยเพิ่มความเร็วให้ Firefly เพิ่ม damage ทำลายล้าง เพิ่มประสิทธิภาพการทำลายจุดอ่อน หน่วงการฟื้นฟูจุดอ่อนศัตรู ช่วย gen แต้ม skill ให้ แล้วเป็นรักแรกพบครั้งที่เก้าส่วนใครที่มีลวนเหมยอยู่แล้ว จะแนะนำเป็น Light Cone ประจำตัวมากกว่า เพราะเพิ่ม break effect ให้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว break effect หกสิบเปอร์เซ็นต์นี้จะค่อนข้างส่งผลต่อ trait ของแซม ที่อย่างน้อยเราต้องมี break effect สองร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงจะทำให้แซมโจมตีติด super break ได้ ไม่เช่นนั้นคุณอาจจะต้องเสี่ยงดวงหาออฟรอง break effect ให้ถึง สองร้อยเปอร์เซ็นต์เอา นอกเสียจากว่าคุณจะเปิดหายัน อี สอง เพื่อให้แซมเข้า turn ถี่จนศัตรูยกธงขาว หากคุณเป็นสายฟรีจะแนะนำ Light Cone ห้า ดาวในร้านค้าเฮอร์ตา On the Falls of an Eon ที่จะเพิ่มพลังโจมตี สิบหกเปอร์เซ็นต์ทุกครั้งที่ผู้สวมใส่โจมตี แล้วเก็บ stack ได้มากสุดถึง สี่ ชั้น ซึ่งเข้าขากับแซมมากเพราะแซมมีโอกาสได้โจมตีบ่อยขณะ ulti ทำให้เราสามารถเก็บ stack Light Cone และเพิ่มพลังโจมตีได้อย่างรวดเร็วมาก เมื่อทำลายจุดอ่อนได้เราจะสร้าง damage ได้เพิ่มอีก แถมสามารถขัด ห้า ได้ด้วย หากคุณเอา Light Cone เฮอร์ต้าไปใส่ให้คนอื่นแล้ว ก็จะแนะนำเป็น Light Cone รูปมิชาที่ช่วยเพิ่ม break effect ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์เมื่อขัด ห้า ส่วน buff เพิ่มอัตรา cri หลัง ulti จะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ เพราะ critical ไม่ส่งผลต่อ super break Light Cone คลาลาก็เล่นได้ที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตี ช่วย heal แซมหากกำจัดศัตรูได้หรือโดนโจมตี หลัง heal แล้วจะทำให้สร้าง damage ได้มากขึ้นด้วย ส่วน Light Cone Battle Pass รูปเบลดจีบกระตันหึงก็เล่นได้ แต่ไม่ค่อยแนะนำเพราะมันแพงชิบหายโดยจะช่วยเพิ่มพลังโจมตี สี่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์และ heal เลือด ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีตัวเอง ซึ่งเอาตังค์ซื้อ Battle Pass ไปเปิดหา Light Cone ประจำตัวดีกว่า
ไม่ก็เก็บไว้แลก Light Cone ชิงเช่
ส่วน Light Cone รูปแซม Flames Afar จะพอถูไถได้แต่เงื่อนไขใช้ยาก เพราะการได้ buff เพิ่ม damage จะมีแค่ตอนใช้ skill ขณะที่ยังไม่ ulti แล้ว damage เพิ่มขึ้นแค่ สอง turn เท่านั้น ทำให้กว่าจะได้ buff อีกทีก็ต้องรอให้แซม ulti หมดก่อน มาดูที่การจัดทีมกันบ้าง ทีมที่ดีที่สุดของแซมจะหนีไม่พ้นทีมเรือหลวง Trailblazer พ่อตากาลเกอร์ แล้วก็คนเล่นดนตรีในงานแต่งล้วนเหมย ซึ่งทีมนี้จะเป็นอีกหนึ่งเสียงให้คุณไปเปิดหา Light Cone ประจำตัวดีกว่า เพราะ gen แต้ม skill ทันจากกาลเกอร์กับล้วนเหมย โดยเฉพาะกาลเกอร์ที่ผมแทบไม่ได้กด skill E เลยตั้งแต่เล่นคู่กับแซม Firefly ได้บอกไว้ในไลฟ์แล้วว่าตัวเองเล่นคู่กับ Trailblazer part ประสานจะเข้ากันสุดๆ เพราะความสามารถของแซมจะเน้นไปที่การทำลายจุดอ่อนศัตรู แล้ว Trailblazer ก็มีความสามารถเพิ่ม break effect และทำให้การโจมตีของเพื่อนร่วมทีมติด super break ด้วย ตัวยืนที่เหมาะกับแซมที่สุดตอนนี้จะเป็นกาลเกอร์ เพราะช่วยเพิ่ม damage ทำลายล้างจากพรสวรรค์ แล้วแซมสามารถ heal ตัวเองได้เวลาโจมตีศัตรูด้วย ulti ของกาลเกอร์ทำให้ตอนแซม Rider Kick จะเสียเลือดน้อยมาก แถมกาลเกอร์ก็เป็นธาตุไฟเหมือนกันด้วย ซึ่งจะได้อานิสงส์จากการแปะแพ้ธาตุไฟของแซมไปอีก หากคุณดันไม่มีกาลเกอร์ด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม จะแนะนำเป็นหัวหัวที่มี ulti ช่วย gen พลังงานให้แซม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งเอาจริงๆให้น้องไปอยู่ทีมอื่นดีกว่า เพราะแซม gen พลังงานเองเร็วกว่า แต่อย่างไรก็ตาม ulti ของหัวหัวยังช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้แซม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย ส่วนตัวยืนอื่นๆ จะแนะนำเป็นตัว heal มากกว่าตัวโล่ เพราะแซมใช้ skill แลกเลือด และมีพรสวรรค์ยิ่งเลือดน้อยยิ่งอึด ส่วนอีกตำแหน่งจะเป็นตัว sup ซึ่งตัวที่ดีที่สุดจะเป็นรวนเหมยที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้แล้ว หากคุณไม่มีรักแรกพบครั้งที่ เก้า ของผม จะแนะนำเป็นแอสตาเพราะมีพรสวรรค์ช่วยเพิ่มพลังโจมตีให้ทีมมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์มี ulti เพิ่มความเร็วให้ทั้งทีม แล้วยังเป็นธาตุไฟเหมือนกันด้วย อีกตัวที่ถูไถได้จะเป็นห่างยา ที่มี ulti เพิ่มความเร็ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์กับเพิ่มพลังโจมตีให้แซม หกสิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง turn แล้วช่วย gen แต้ม skill ให้ทีมได้ หรือคิดอะไรไม่ออกก็บอกเพลล่าที่มีความสามารถช่วยลดเกราะศัตรูด้วย ulti โรบินจะแนะนำให้ Firefly มี อี หนึ่ง ก่อน ไม่งั้นจะมีปัญหาเรื่องการ gen แต้ม skill ส่วนถิงหยินก็พอเล่นได้ เพราะมี skill buff เพิ่มพลังโจมตี และ ulti เพิ่ม damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ ulti ฟื้นฟูพลังงานให้แซมได้น้อยมาก เพราะแซมมีค่าพลังงานสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยสี่สิบ แล้ว ulti ถิงหยินเพิ่มให้แค่ ห้าสิบ ยังไม่ถึงครึ่งถังด้วยซ้ำโบรเนียกับสปาร์เคิลก็เล่นได้ หากคุณเล่นในโหมดพิเศษอย่าง Simulated Universe แล้วรู้สึกว่าอยากมองหาตัวเร่ง turn มากกว่าตัวช่วยลดความทนทานของศัตรู แต่เหมือนเดิมโบรเนียจะมีปัญหาเรื่องการจูนความเร็ว ซึ่งอาจจะทำให้คุณปวดหัวมากขึ้น แล้วมาดูที่อุปกรณ์สวมใส่ ออปหลักของ Firefly จะเน้นไปที่ Break Effect เนื่องจาก Firefly มี Trace ทำให้ Super Break แรงขึ้น ถ้ามี Break Effect ถึงเกณฑ์กำหนด และ skill จะแรงขึ้นตาม Break Effect อีกด้วย ส่วนอีกค่าที่สำคัญพอๆกันจะเป็นความเร็ว เพราะจะได้เข้า turn บ่อยๆ ระหว่าง ulti รองลงมาเป็นพลังโจมตี เพราะ Firefly มีอีก Trace ที่ทำให้ค่าพลังโจมตีที่เกินออกมาจากที่กำหนดเปลี่ยนเป็นเปอร์เซ็นต์ Break Effect ส่วนค่า cri หลายแหล่จะไม่ค่อยได้ใช้ ถึงใช้ก็ยังแรงสู้ Break Effect ไม่ได้ทำให้ออปหลักส่วนหัวจะเป็น Attack เปอร์เซ็นต์ส่วนเท้าเป็นความเร็ว ลูกแก้วเป็น Attack เปอร์เซ็นต์และเชือกเป็น Break Effect เซต Relic ที่เหมาะที่สุดจะเป็นเซตใหม่ Iron Cavalry Against the Scourge ที่เมื่อใส่ สอง ชิ้นจะเพิ่ม Break Effect สิบหกเป หกเปอร์เซ็นต์ส่วนใส่ครบเซตแล้วถ้ามี break effect มากกว่าหรือเท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะตีไม่สนพลังป้องกันศัตรู สิบเปอร์เซ็นต์แต่ถ้ามีมากกว่าหรือเท่ากับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จะทำให้ super break ไม่สนพลังป้องกัน สิบห้าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเติม รองลงมาจะแนะนำเป็นเซตโจรสี่ชิ้น ที่จะเพิ่ม break effect ทั้งหมด สามสิบสองเปอร์เซ็นต์แล้วช่วยฟื้นฟูพลังงานตั้ง สาม หน่วยจาก สองร้อยสี่สิบ หากทำลายจุดอ่อนศัตรูได้ หรือจะใส่เซตผสมที่ให้ break effect อย่างเซตโจรเซต Iron Cavalry หรือ Watchmaker เพื่อเอา break effect สามสิบสองเปอร์เซ็นต์หรือนำเซตเบรกมาผสมกับเซตดำน้ำหาก Firefly ของคุณขาดความเร็ว และเซตสุดท้าย หากคุณคิดว่า Firefly ของคุณมี break effect เยอะจนล้นแล้ว ที่มานอกเหนือจากออฟหลักหรือเอฟเฟกของ relic จะแนะนำเป็นเซตควอนตัมที่จะทำให้แซมตีไม่สนเกราะเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ในส่วนของจักรวาลประดับจะแนะนำเป็นเซตใหม่ Forge of the Kalpagni Lantern ที่จะช่วยเพิ่มความเร็ว หกเปอร์เซ็นต์แล้วเพิ่ม break effect ให้อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เมื่อโจมตีศัตรูที่มีจุดอ่อนไฟ แล้วแฟนเอ้ยแซมแปะจุดอ่อนไฟให้ศัตรูได้อยู่แล้วด้วย เหมือนเกมออกเซตนี้มาเพื่อแซมโดยเฉพาะ ผมน่าจะคิดไปเอง รองลงมาจะแนะนำเป็นเซตซิมโลกสี่ทาเลีย Kingdom of Banditry ที่จะช่วยเพิ่ม break effect เน้นๆ แล้วแซมมีความเร็วเยอะอยู่แล้วด้วยทำให้ค่อนข้างการันตีที่จะได้ break effect เพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อีกเซตที่แนะนำจะเป็นเซตซิมโลกแปด Firmament Frontline กระมอดบ้านเกิดของแซมที่เพิ่มพลังโจมตีให้ แล้วมีโอกาสสูงที่จะได้ damage เพิ่มขึ้นจากความเร็ว หนึ่งร้อยหกสิบ หน่วยด้วย ส่วนเซตซิมโลกสี่ Sprightly Vonwacq จะไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เนื่องจากการฟื้นฟูพลังงานไม่ใช่ปัญหาของแซม แถมแซมมีความเร็วมากอยู่แล้วด้วยทำให้ค่อนข้างการันตีว่าแซมจะได้เริ่ม turn ก่อนใคร นอกเสียจากว่าในทีมของคุณมีตัวแว้นกว่าแซม สรุปแล้ว Firefly จะมีจุดเด่นสร้าง damage แรงมากจาก break damage กับ super break เป็นตัวที่ลดความทนทานศัตรูได้เร็วมากจาก skill พรสวรรค์และการเข้า turn บ่อยๆ ศัตรูไม่แพ้ธาตุไฟก็แปะให้เองซะเลย เป็นตัวที่ต้อนรับผู้เล่นใหม่มาก เพราะทีมที่ดีที่สุดอยู่ในแบนเนอร์เดียวกันแล้ว ส่วนลวนเหมยก็เข้าตู้พร้อมกันด้วย เป็นตัวที่เล่นสนุกอีกตัวเพราะได้เข้า turn บ่อย แล้วยิ่งมี อี สอง เป็นต้นไปเหมือนมีเซเล่อยู่ในทีมด้วย แล้วสำคัญที่สุด
ดีต่อใจสุดๆ
ส่วนจุดด้อยจะต้องจัดทีมเฉพาะทางมากนะขนาดนี้ เพื่อดึงศักยภาพ Firefly ออกมาได้สูงสุด Firefly จะสร้าง damage ได้เยอะก็ต่อเมื่อจุดอ่อนของศัตรูใกล้หมดหรือหมดแล้วทำให้ตอนอื่นๆ โดยเฉพาะตอนที่ยังไม่ ulti อย่าคาดหวัง damage ช่วงนี้เด็ดขาด บางทีชิงช่วยปาหมากหยกยังแรงกว่า ตอนใช้ skill E เพื่อแลกเลือดมีโอกาสตายได้ ฉะนั้นดูแลแฟนผมดีๆ ไม่งั้นใส่กาลเกอร์ไว้จะได้เตะไปฮิวไปด้วย แล้วสุดท้ายมาก่อนเจด
ผมล้อเล่นนะอันนี้
จบแล้วครับคลิปนี้บอกได้เลยครับว่า Firefly เป็นลูกรักคนใหม่ของ HoYoverse บทชงกับตัวเอกขนาดนี้ gameplay ก็ยังต้องเล่นคู่กันกาลเกอร์กับหลวนเหมยก็เข้าตู้พร้อมกัน แถมมี relic กับจักรวาลประดับเป็นของตัวเอง อย่าลืมอวยพรให้เราสองคนในงานแต่งสัปดาห์หน้าด้วยนะ แล้วหากชอบคลิปนี้ อย่ากด report และฝากกดติดตามด้วยนะครับ